นะคุณภูกลาง map แล้วนะ
โอเคเดี๋ยวผมจะพร้อมผมเข้าหลังว่า
กลับมาวิทกลับมาวิทกลับมาวิท เขามีหมัดต่อยแทงเยอะอยู่นะ
มีเคียวเกี่ยวคอด้วย
กลับมาวิทถอยถอยถอยกลับไปไปไปนอวิทวิ่ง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 นอวิทอย่าโดนคัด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 
ไม่ได้
อย่าโดนคัด
ไม่ได้เขาลง
อย่าโดนคัดอย่าโดนคัดอย่าโดนคัด
ไปนอตเวสได้ไงวะ
อย่าโดนคัดอย่าโดนคัดอย่าโดนคัดพออย่าโดนคัดพอ อ่า
นันติบล็อกเพื่อนเราจะเอาไง
เขาเขาจะไปพอเท่าอีทพี่ผมไม่อยากเล่นเลยอะพอเท่าอีทนะ
ก็เอาตรงนี้ดิเพื่อนเราเข้ามาแล้วนะ ข้างบนเพื่อนเรานะดีป๊อป
โอเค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  เดี๋ยวผมขอวิ่งตามม็อบก่อนวิ่งตามม็อบมา มีมีอะไรบ้างไหมมันลงปะ
อ่าไม่ลงจะคัดปะ
คัดดิถ้าไม่ลงคัดเลย
ตรงนี้มันเป็นรูนะระวังนะ
คัดได้เล่นกับเราอ่ะคัดเลย คัดเลยใครเล่นกับเราเลย
มันลงมันลงถอยถอยออกจากรูมันลงมันลงถอยจากรู
ถอยมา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 กูเช็คเลยกูเช็คเลยถอยถอยมาถอยมาแล้วกูเช็คเลยถอยมาแล้วกูเช็คเลยถอยมาแล้วกูเช็คครับ แป๊บนึงนะผมเบอร์โอชาร์จแป๊บ
มันไม่เล่นตรงนี้ ดูให้
ถอยแล้วพี่สกิดได้ไหมสกิดได้ปะ
สกิดละ
ผมผมเข้าอย่างน็อตเวย์นะ
เดินมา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 
สามไอ้เหี้ยข้างบนเนี่ย
มันโซมันเข้าไปแล้วมันเข้าอีไปแล้วเข้าอีไปแล้วเข้าอีไปแล้ว เข้าอีว่ะไม่สู้ตรงเนี้ย
มาตับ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 มามาอัพเลยดิมาอัพเลยมาอัพเลย
หัวรุดแน่ลองโบไปสาม
แสดงว่ามันไม่ได้ฟังช็อตไว้คนลงอ่ะคุณ
ใช่มันลงจะคัดของมันเองอ่ะ รอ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  โซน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 พี่โซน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 
วิ่งครึ่ง map แล้วคุณ ไปเล่น map อื่นปะ โกปะ
ใช่ใช่ปล่อยปล่อย
เพราะถ้ายินไม่ไหววะผมว่า
เอ่อตอนนี้ที่สองยี่สิบคนนะ
อ่าคุณ
ไม่ต้องตามก็ได้มั้งพี่
กระจายออกได้มั้งโกบ
ถ้าตามแบบว่าได้เล่นแน่อะ
โกบดีกว่าคุณ
งั้น
ไม่ไม่เอา
งั้นผมไปฉี่แป๊บนึงนะผมไม่ไหวละ
นี่มาไหนอะ
ผมเฝ้าไปฮะ
กระจายหน่อยครับกระจายตัวออกหน่อยกระจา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 ย
เดี๋ยวเราไปเล่นโกบเดี๋ยวเราไปเล่นโกบงั้นก็เล่นบ้านเขา นี่ไม่เล่นไม่ได้คุณคนกวนเยอะ
เห็นเห็นลองโบพวกพวกมันแล้วใจสั่น แต่จุดสาม
เราก็นี้
หัวเป็น ถ้าปล่อยให้มันยิงหัวเป็นรูแน่
มีเสื้อเดมอน
เสื้อเดมอน
เปิดเดมอนต้องเปิดต้องเปิดเดมอนเอา
เดมอนแปดจุดสามสวน
คุณพีมา
ถอยถอยถอยมาพี่ถอยมาถอยมาถอยถอยถอยมาดิดมาดิดมาเอ้ยเจ้าไม่ได้ไม่พร้อม
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
โซนโซน
ไม่ได้ไม่ได้เอาตัวไม่
โซนเขาโซน
โซนผมเข้าไปดูให้นะ
โฮโฮรอไว้โฮรอไว้โฮรอไว้
อ่าวิ่งยาวครับวิ่งยาว วิ่งยาวเลย
ไปไปโซนโซนโซนเลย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 
หาที่เล่นเลยคุณแบร์
โซนมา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 วิ่งวิ่งไปทางไออาวารอนยี่สิบอะ วิ่งวิ่งวิ่งมาทางอาวารอนอาวารอนยี่สิบเลยเอาอะวิ่งมาครับ ทันไหมวะ
เขาอยู่กลางแมป
อยู่กลางแมปทันคุณ
ผมอยู่ตรงคอเลยนะ
ผมว่าทันเพราะเขามีคอคุณ
วิ่งมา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 
หาที่เล่นเลย
วิ่งมาเร็ววิ่งมา on ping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 
ใครอยู่นู่นอ่ะข้างบน
วิ่งล้อขอบโชกมาเลยพี่โดนคันแล้วเดี๋ยวเล่นเลยถ้าเราโดนอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เพื่อนเพื่อนไกลคุณไปไม่อยากให้โดน
พร้อมพร้อมพร้อมเพื่อนอยู่เพื่อนอยู่ตรงนี้ไอ้ปิ๊กป่ะ
ไม่ไม่ตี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 ผมมาไกลตีผมมาไกลตีผมกระจายมาก
มันอยู่ตรงถนนเป็นร้าน
ที่สองอยู่ครบ
มานี่หน่อยเร็วเร็วเร็วไวไวหน่อยดิดเมาส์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 ไวไวหน่อยเร็วเร็วเร็วไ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 ว ดิดเมาส์ต้องผมดิดเมาส์ต้องผมดิดเมาส์ต้องผมดิดเมาส์ผม
ยังไม่พร้อมนะคุณแวร์
ยังอยู่ไกลอยู่
ขึ้นก่อนงั้นอ่ะขึ้นขึ้นขึ้นพี่ขึ้นขึ้นก่อน มันจะขึ้นมาเล่นโชกบน มามาเรามารวมกันก่อนเรา regroup ก่อนนะครับ regroup ลง ping regroup ลง ping regroup ลง ping เดินตามผมมาเดินตามมา เดินมาเดินมา
ขวามือได้นะหรือว่าจะไงวะ ข้างบนเหรอ
เดินมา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 ดิดเมาส์ดิดเมาส์
ยังไงมันก็ต้องออกปะ
ยาวแม่งอ่ะดิดเมาส์อ่ะไม่รู้ไม่สนอ่ะยาวแม่งอ่ะโปไม่ดีก็จะเล่นอ่ะ
ผมอยู่ซาเวนะ
เดินมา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 เตาอีทมาเรื่อยๆเตาอีทมาเรื่อยๆเตาอีทมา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 
มันมาตั้งมันมาตั้งโชคตรงนี้นะลงตรงเนี้ย
อ่าเตาอีทมาเตาอีทมาเรากระจาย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 เกียร์ม็อบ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 ผมจะ bomb east จะ bomb east ในอีกห้าสี่ bomb east bomb east ห้าสี่สามสองหนึ่ง bomb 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 ลึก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 
ถอยมาเสร็จแล้วถอยมา
ถอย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 
ถอยมา
ถอย defensive defensive เสร็จแล้วถอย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 ถอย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 ไป north ถอยไป north ถอยไป north ถอยไป north
ข้างหน้าอยากได้ฮิวข้างหน้าอยากได้ฮิว
ถอยไป north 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 โอ้ไว้โอ้ไว้ยูอัพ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 ไกลอ่อยหมดไกลอ่อยหมดพี่ไกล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 เดินมาเดินมาแล้วอีทน็อตน็อตเดินอีทมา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 จะ bomb จะ bomb จะ bomb east ในอีกห้าสี่สามสองหนึ่งลึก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  หูลึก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 โหไม่มีไม่ลึกเลยถอยถอยถอยก่อนถอยถอยก่อนถอยน็อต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 ไปดีเฟนไปถอยน็อตไป
คุณแบร์ มันเข้ามันเข้า defense defense ข้างหน้า
ถอยน็อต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 มาถอยน็อตมาถอยน็อตมาถอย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 มาเราโหไว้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 ใครอ่อนหมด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  ใครใครใครถอยมาอีกถอยมาอีกพี่พี่ถอยมาอีกถอยมาอีกถอยมาอีกถอยมา
ขอยุหน่อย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 
reset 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 reset
ไล่เข้ามา
เดินมาเดินมาฆ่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 าสองตัวนี้ฆ่าฆ่าฆ่าสองตัวนี้ฆ่าฆ่าฆ่าสวยสวยสวย
เขาจะออก gate แล้วเขาจะออก gate แล้วเขาจะออก gate แล้ว
ฆ่าฆ่าฆ่า
หิวหิวหิวขอหิวหน่อย
หิวแล้วหิวแล้วครับ
ฆ่าฆ่า
เขาจะออก gate เขาจะออก gate เขาจะออก gate
ลงอีไว้ให้นะใคร
เดินมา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 
เขาจะออก gate เขาจะออก gate
โอเคโอเคเดินมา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 
เร็วเร็วเขาจะออก gate
สปินสปินมาสปินมาเดินเดินเลยสปินสปินมาเดินมาเดินมา
ไม่มีไม่มี damage ไม่มี damage
เดินลึกเดินลึกเดิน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 
อันนั้น Shocker ไม่หรอก
เดินมาเดินมาเดินมาเร็วเดินมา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 
ยังไม่
บอมจะบอมดีห้าสี่สามสองหนึ่งขา gate เลยเร็ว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 ตรง gate ตรง gate cap ใหญ่ cap ใหญ่ cap ใหญ่สวยสวยสวยอยู่สวยอยู่เอาให้ตายเอาให้หมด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 ถอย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 พี่ถอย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 ไปเรื่อย
ข้างหน้า defensive ข้างหน้า
ถอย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 
ไม่ต้องถอยไม่ต้องถอยคุณแม่
ขอหิวหน่อยขอหิวหน่อย
ถอยลึก
ถอยถอยถอย
ไม่ต้องถอย
มามาโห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 ไว้โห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 ไว้ดันไปดันไปดันไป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 
เขาอยู่สายแล้ว
ไป
เขาไม่เข้า gate เขาไม่เข้า gate คุณเขาไม่เข้า gate
เขาไม่เข้าพี่ใช่ใช่ใช่รู้แล้วรู้แล้วมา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 เราเดินลงมาเรามาเรามาโหไว้โหไว้โหมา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 
ขอยิงข้างหน้าหน่อยผมไม่มี
จะบอมจะบอมสเวตในอีกห้าสี่สามสองหนึ่งเนี่ยเนี่ยตรงแคมแลนเนี่ยตรงแคมแลนเนี่ยลึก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 ต้องลึกกับพี่รอบเนี้ยไม่ได้ไม่ได้ถอยแล้วถอยถอยถอยต้องถอยต้องถอยต้องถอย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 มาถอยมาถอยถอยอีทมาถอยอีทมาถอยอีทมาเรื่อยๆถอยอีทมาเราถอยอีทมาถอยอีทมาไม่เข้าโชกนะถอยอีทมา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 
ตายแล้ว
ถอยอีทมา
ขอ
ถอยถอยมาถอยมาถอยมาถอยอีทมาถอยอีทมาถอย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 อีทมาถอยมาอีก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 ตีเราอะถอยมาดิอย่าดื้ออย่าดื้อถอยมาถอยมาไม่ต้องรู้ถอยมา โหไว้โหไว้โหไว้เห็นช็อตผมไหมเห็นตัวผมไหมโหไว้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 จะบอมน็อตจะบอมน็อตจะบอมน็อตผมบอกครูดาวเฉยๆนะจะบอมน็อตเราโหไว้โหไว้ดันมาดันมาเรื่อยๆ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 ครับดันมาเดินดันมาเดินดันมาฆ่าฆ่าเนี่ยฆ่าเนี่ยฆ่าเนี่ยวีเบนอะไรเนี่ยฆ่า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 ได้ฆ่า ฆ่าได้ฆ่าฆ่าได้ฆ่าเดินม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 าเยอะแม่งต่อยไกลจังวะ เขาอยู่ไหนอ่ะเขาแยกเป็นสองบ๊อบป่ะพี่
น็อตน็อตอยู่น็อตอยู่น็อตเยอะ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 
โอเคน็อตเยอะ
คุณแบร์เดินลึก
เดินมาเดินมา
คุณ
เดินมาเดินมา
แคปเยอะมาก
เดินมาอีกเดินไหมเดินมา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  เดินมาเดินมานะเดินมานะจะบอมห้าจะบอมห้าสี่สามสองตรงนี้เฮมเมอร์เฮมเมอร์เนี่ยเฮมเมอร์เนี่ยตรงเฮมเมอร์เนี่ย
แฮมเมอร์ตีเรา
ไปหมดแล้วใช่ใช่นั่นแหละพี่ผมจะให้บอมตีเราบอมไง เขาอยู่หน้าเมื่อกี้เขารวบได้ไม่ทัน โอไว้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 เดิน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 เล่นมาเรื่อยๆไล่ไล่มาใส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 ่มาเห็นพิมพ์ไหมรับพิมพ์หน่อยรับพิมพ์หน่อยยูรับพิมพ์หน่อยยูรับพิมพ์หน่อย
เอาฮิวไป
เดินมา เดินมาเดินมาเดินมาดิวัยรุ่นเดินมาเดินมาเดินมาอีกเดินมาเดินมาแม่งแล้วเนี่ยเดินมาเดินมาเดินมามันเข้าโชกไปแล้วเดินขึ้นเดินเราเดินขึ้นโชกมาเราเดินขึ้นโชกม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 าอีกเดินขึ้นมาห้าจะบอมจะบอมน็อตจะบอมน็อตอะตรงจะบอมน็อตเลยอะข้างหน้าเราเนี่ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดินไปเดินไปก่อนเดินไปก่อนเราเดินมาเราเดินมา damage เรา damage เราเดินมา เขาเขาเดฟเดฟเขาใช้ของหมดแล้วเว้ยเดฟเขาใช้หมดแล้วห้าสี่สามสองเร็วเร็วเร็ว big cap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  เร็ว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 นี่ cap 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 สวยสวยสวยอยู่แต่มันไม่ตายเลย ถ่ายเลยพี่ถ่ายเลย ไล่ไล่ไล่อ๋อยหมดเดินเดินถ่ายไปเลยตัวไหนรู้ไล่อ๋อยหมดเลย on ping นะผมอยู่ทาง ping นะผมอยู่ทาง ping นะที่หนึ่งอ่ะที่หนึ่งอยู่ทาง ping นะที่หนึ่งทาง ping นะเห็น ping ป่ะที่หนึ่งอ่ะ เดินไปเดินไปเดินไป เดินถ่ายไปพี่เดินถ่ายไปดีเอมเมอร์เดินถ่ายไปพี่เดินเดินเดินไปเลยเดินไปเดินไปจะ bomb ในอีกห้าสี่สามสองหนึ่งเร็ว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 ลึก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 โอ้โหโคตร cap แต่ damage ไม่มี damage เราอยู่ไหนวะเนี่ย ต้อง regroup ปะเนี่ย
ไม่ต้อง
ผมไม่เห็น damage หลายหลายโชกมากเลย
หลายโชว์นะพากัน
ใช่ไม่เห็น damage เลย ขึ้นมาขึ้นมาเดินมาเดินมา เดินมาเดินมาเราเดินมาดิเดินมาดิเขาหมดแล้วเนี่ย เดินมาผมดิไอ้นี่ให้ดูให้เดินมาเดินมาเดินมาเราบนโชกไว้โอ้โหบนโชกไว้พี่โอ้บนโชกไว้โอ้บนโชกไว้อย่าชนอย่าชนเดินเดินเดินไถไถลงไปไถลงไปห้าสี่สามสองหนึ่งจุ่มจุ่มเลยจุ่มจุ่มเลยจุ่มจุ่มเลยจุ่มจุ่ม
ขอยุหน่อยขอยุขอยุหน่อย
จุ่มเลยจุ่มจุ่มเลยจุ่มจุ่มเลย
ที่ยังไม่ติด
สวยนี่แคปนี้ได้นะหือโคตรจุ่มอ่ะ
สองคำแรก
โคตรจุ่มอ่ะเห็นไหมเนี่ยโคตรจุ่มอ่ะ อ่ะผมแคปให้ผมคัดให้ผมคัดให้เอา สวยสวยหมดแล้วที่สองเอาหมดแล้วที่สองเอาหมดแล้วที่สองเอาหมดแล้ว ที่สองเอาหมดแล้ว
เอาบาเลเตอร์ได้ป่ะเนี่ย
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ใครใครมันออกใครมันออกไอ้บัตเตอร์ไอ้เหี้ยเนี่ยใครมัน ใครมันออกเลยบัตเตอร์ดอกมีทิศเนี่ยใครมันที่เรามาอยู่นี่ไม่ต้องไปไถกับเขาแล้ว มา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 
มันเล่นโชกมันเล่นมันเล่นสบาย
มันจะเล่น
รอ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 
โอ้โชกโอ้โชกโอ้โชกไว้ตรงผมมัน ping มา ping มา ping มา ping โอ้โชกไว้ damage เรามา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 ไม่
เอาเอาแทงก็ได้เอาแทงก็ได้เอาแทงก็ได้แทงสอง
แทงเดินเข้ามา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 เขาเขาจะรอเขาจะรอนี่เขาจะรอกำให้ เดี๋ยวช็อกไอ้
เขาใช้ defensive หมดแล้วนะ
อ่ารู้รู้พี่รู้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 เดินไถเข้ามาเลยไถเข้ามาไถเข้ามาหลุดโชกเข้ามาเลยเราอะหลุดโชกเข้ามาหลุดโชกเข้ามา
ระวัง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 
หลุดโชกเข้ามาหลุดโชกเข้ามา หลุดโชกเข้ามาเราหลุดโชกเข้ามา damage เขาไม่มี damage เขาไม่มี cap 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 คาตะพานเลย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 สวยสวยสวยอยู่ โอเคโอเคไขเลยครับพี่หมดแล้วเขาหมดแล้วเขาเพแล้วนี่ เล่นเขาเลย
เขาหมดแล้วเขาหมดแล้วคุณเขาหมดแล้ว
เขาหมดแล้ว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 
หมดแล้ว
ฆ่าเลยฆ่าเลยเลยฆ่าเลยครับ
หาหาลอง
ช่วยช่วยช่วยบ้าหน่อยช่วยบ้าหน่อย ปุ้ยปุ้ยรูดอะไรโอ้โหลดเลยนะนะ
ผมไม่ผมลืมว่าผมไม่ได้ใส่กระเป๋ามา
ไดเข้ามาคุณไดเข้ามาในโชกเขาอยู่ในโชกหมดเขาอยู่ในเกาะหมดเขาเกาะมาเขาเกาะมา เขาเกาะมาเขาเกาะมา
สาม
ไปสามไปสาม
ลองโบ
เอาไปจุดสาม
เขาเกาะมาเขาเกาะมาเขาเกาะมา
โบอยู่ลงหลักสิบ
เขาเกาะมาเขาเกาะมาดันเขาเกาะ
เนี่ยเนี่ยอยู่ในเกาะพี่พวกเราอยู่ในเกาะพี่พวกเราอยู่ในเกาะตอนเนี้ย
ขวามือสองคนทำอะไรตรงนู้น
ไปเลยไถเลยไถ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 
ยาวหน่อย
ไถไถไถ
ไม่ต้องรอแคป
แพ้แล้วเนี่ย
ไถเข้ามา
ไถไถไถเลยเนี่ยไถแล้วไปจุดสามอ่ะ ไม่ต้องโอชาร์จด้วยซ้ำอ่ะ ไถเลยไถไถไถบอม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 นิ้วบอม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  ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่คาโชกเนี่ยได้แล้วได้แล้วชนะแล้วเนี่ยเรา
ขอยืนหน่อยขอยืนหน่อย
กล้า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 อ่าสะพานยังมีอยู่สะพานยังมีอยู่รอรอโฮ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 สะพานรอโฮสะพานโฮโฮโฮ
ไม่ไม่หมดหมดแล้ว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 
ไม่ยังมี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 พี่ยังมียังมี
เตาอีททางเตาอีทหลังสะพาน
เขาเข้ามันเข้าสะพานเขาเข้าสะพานระวัง
เดี๋ยวเป็นตีเดี๋ยวเป็นตีลงสะพานดีเฟนซ์ลงสะพาน
สวนสวนสวนได้ไหมสวนได้ไหมคุณแบร์เขาหมดแล้ว
ตัวไม่ได้พี่ตัวไม่ได้ตัวไม่ได้ห้าสี่สามสองหนึ่งสวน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 ตายชกเลยตายชกเลยเร็วเอาหน่อยเร็วหมดแล้วเนี่ยแคบเดียวแล้วแคบเดียวแล้วจริง
ๆดันออกมาดันออกมาเขายังไม่มี skill
ดันออกมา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 
ออกขวาเพื่อจะ bomb ทางซ้ายนะ
ขวาขวาขวาอ่ะ bomb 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 นั่นแหละนั่นแหละกิโย bomb เลยพี่พี่ bomb เลย bomb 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 สวยสวยสวยพี่ bomb สวยสวยสวยโอ้โหเดินไปเดินไปเดินไปเห็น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 มัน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 หมูไหมเนี่ยมันหมูลากคอเห็นป่ะเห็นมันหมูป่ะเดินเดินตามมันหมูมาเรื่อยๆไอ้มันหมูมาเรื่อย
ๆข้างหน้าไม่มี
รับรับรับพี่บอเตอร์หน่อยเดินมาหน่อยดิเดินมาหน่อยดิได้ไม่มีอะไรเดินมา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 
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
สี่สามสองหนึ่งแคบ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 แล้วแคบแล้วแคบแล้วแคบแล้วสวยสวยยิงตัวสวยมากพี่สวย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 ไถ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 เรื่อยไถเรื่อยพี่
หมดแล้วหมดแล้ว
ไถเรื่อยไถหมดไถหมดไถหมดเขาจะบอมเขาจะสวนเขาจะสวนเขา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 สวนผมแคบให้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 สวยสวยเยอะพี่เขาตายเดินเดินมาเดินมาเดินมาไถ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 มายังง่ายยังง่าย
ฆ่าฆ่าให้หมดบาเลเตอร์เนี่ยฆ่าหน่อย
ไถมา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 นะไถมาไถมาจะบอมจะบอมในอีกห้า
บาเลเตอร์ตัวหนักเห็นปะซ้ายมือ
สามสองหนึ่งบอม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 หน่อยเร็ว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 
ไหว
สวยครับ
ฆ่าข้างในหน่อยฆ่าข้างในหน่อยใครอยู่ข้างในเนี่ย
ใครใครข้างในอ๋อยหมดเลยครับพี่ใครข้างในบอกอ๋อย
แพงเนี่ยหกจุดสามแบบเผาเนี่ยตรงผมเนี่ย
อ่ะไปไปตามคอไปตามคอไปตามคอไป
ตรงคอ
เดินถอยมาครับเดิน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 ไป
แพง
north west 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 เดิน north west เดิน north west เดิน
บอลเยอะเลยบอลเยอะเลย
north west มา north west มา north west มา north west มาเขาขึ้นหมดแล้ว north west มาเอาเลยจับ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 เลยได้ได้ฆ่าฆ่าฆ่าไม่ไปแล้วจับฆ่าฆ่าได้พี่สองตัวเนี้ยฆ่าได้เลยเด็บแทงไว้เนี่ย ไล่ฆ่าเลยครับมันหมดแล้วพี่เขาหมดแล้วเขาหนีหมดแล้วพี่
แม่งเอ้ยบัตเลเตอร์รู้ตัวรู้ตัวหนักมันคนไล่
ดูสิมันเอาฮิวอยู่ข้างหลังเนี่ยบัตเตอร์
ไอ้ดามาหน่อย
ไถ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  ลงบอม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 สวยสวยบอมบอมอีกบอมอีกไอ้เหี้ยสองสาม cap ทำไมเราไม่ได้ damage แบบตะกี้ผมอยากรู้มากเลยอ่ะผมเข้าไป cap ให้โคตรลึก
ไปดูคลิปดิไปดูคลิปเดี๋ยวค่อยคุยกันได้ไหม
ชนะแล้วชนะแล้วชนะ
ชนะแล้วชนะแล้วชนะแล้ว
ไม่มีสู้ไหมไม่มีใช่ไหม
หมดแล้ว
มา
แม่งบัลเลเตอร์หรือตัวหนัก
เดินไปนู่น
เออไอ้บัตรเลเตอร์รูทเยอะผมค่ายแล้ว
โอเค
โอเค
แบร์พาวเจ็ดจุดหกจุดสามก็ไม่ได้ค่า
ตัวในตัวในตัวมันสองเอ็มอ่ะ
เคลียร์ของ
คุณบอสนั่นทีมเรา
เคลียร์ของครับพี่เคลียร์ของเออตี้ตี้พี่
โดนบอม
วินเนอร์เข้าแบบโคตรเฟี้ยวเลยผมเห็นทุกช็อตที่เข้าเลยอ่ะ
damage ไม่มา
damage เราไม่มาเลยที่เรา damage หายไปไม่รู้ว่า
ตีเรา damage ไม่มีเลย
เดี๋ยวผมให้ดูคลิปที่สองนะ
แล้วอีกอย่างคุณฮิวไม่มีข้างหน้า
จะกลับเมืองก่อนปะจะกลับเมืองก่อนปะ
กลับพี่กลับกลับ
โอเคโอเคนั้น
มีคนลงรถอยู่ตรงนี้
ผมลืมปิดเสื้อเดมอนตะกี้ตายเลย
คนรู้มีคนรู้มีคนรู้มีคนรู้
มีคนรถอยู่
ผมเดินไปสองที
ไอ้หนักที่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 หนักข้างข้างนี่ข้างนี่ที่สองที่สอง
คิงปะ
เฮ้ยวอลก่อนปะวะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แม่
ไม่ไม่มันติด
นี่เหรอไอ้คิงเม้งเนี่ยคิงเม้งเนี่ย
มันอะตอมิกจีเปล่าวะนั้นไม่ใช่เหี้ย
ตัวไหนอะ
โอ้โห
สี่ เอ็ม
ไอ้เหี้ยโดนมอนตีจะตายโหงไอ้สัตว์
ตรงผมมีอีกนะตรงผมมีอีกนะ
ผมผมช่วยตรงนี้
ผมมีอีกนะขึ้นมามา
จับเลยพี่ไล่จับเลย
แม่งเป็น dagger ดิ
ไอ้เหี้ยเอ้ยผมไม่ได้อัดคลิปอีกแล้ว
ข้างหลังคุณบอลอ่ะข้างหลังคุณบอลตัวนึงคิงเม้ง
โอเค
ตายแล้ว
ไม่ตาย
เอองั้นที่สองผมขึ้นเมืองนะ
ตายแล้วตายแล้ว
อ่าพี่ขึ้นเมืองเลยครับ
แทงกับนั่นไล่
โอซีไม่ต้องเลยว่ะ easy
ก็บอกอยู่ไม่มีอะไรเหี้ยอะไรเลยไอ้ที่พี่เข้าเฟี้ยวชิบหายเข้าจังหวะสองให้นะนะไอ้ที่ผมเข้าจังหวะแรกไม่มี damage เลย
ผมว่า damage ตีเรา
ที่หนึ่งที่หนึ่งตายอีกคนอ่ะ
ที่หนึ่งตายประมาณสามสี่คนห้าหกคนนะมั้ง
ผมตายไปสองรอบอะ
โดนไปสองเกียร์
ไอ้ไม่ได้ฮิวเลย
ไม่ได้ข้างหน้ามีฮิว
เดินกลับมาตาย
ผมเห็นแล้วพี่คือผมผมผมสั่งเดินแล้วเว้ยแต่แบบทำไมเราผมมันจะมีอยู่ช็อตหนึ่งอ่ะผมไม่ได้ถ่ายเว้ยเหี้ยไปอยู่กองข้างหลังเป็นสิบเลย
ตรงหน้าประตูผมจะตายตรงนั้น
ผมไม่ได้ผมได้อัดแต่ช็อตหลังๆแล้วช็อตเรารู้ว่าเราชนะแล้วอ่ะ
ไอช็อตละปานิด